นะคะ อ่ะ ประเด็นนี้จบไปแล้วนะคะ ทีนี้มาอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของนะคะ เรื่องของวีรบุรุษเซินเจิ้นนะคะ คืออยากจะพูดอย่างนี้ค่ะว่า จริง ๆ แล้วก่อนนั้นตอนที่ร่วมรัฐบาลด้วยกันเนี่ย ร่วมเป็นฝ่ายค้านด้วยกันเนี่ยนะคะ คือดิฉันก็นับถือแหละนะคะ เพราะว่าแกก็เป็นคนที่โอ้โหด่าลุงตู่ถึงขนาดที่บอกว่า ยามหน้าบ้านหน้าหมู่บ้านแกยังดีกว่าลุงตู่ เราก็ได้ใจไงนะคะ แต่พอถึงที่ทักษิณกลับมา โอ้ยก็ยังเข้าข้างกันอยู่ พอไม่กี่วันก็กระฟัดกระเฟียด เสร็จแล้วก็บอกว่ายังไงก็รักเพื่อไทยหนีไม่พ้น พอมาอีกวันหนึ่งก็นู่นนี่นั่น คนคนนี้นะคะดิฉันถามว่า จริง ๆ แล้วนะคะ การที่ดร.ทักษิณเรียกว่านายพลหญิงเนี่ย ดิฉันเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมเขาถึงเลือกอย่างนั้นนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะการที่วันนี้ไม่ได้ตำแหน่งอะไรเลย แล้วก็ออกมาฟาดนะคะ กรณีของท่านตัวดร.ทักษิณเนี่ยนะคะ ก็คือพูดทำนองว่า เฮ้ย ทักษิณ มึงอ่ะไม่ใช่คนนอก มึงคือคนใน ประเด็นที่จะมีการอภิปราย แล้วก็ทางฝ่ายเราก็ไปบอกว่า อย่าอภิปรายพาดพิงคนนอก เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะถูกดำเนินคดี ซึ่งมันก็เป็นปกติธรรมดาไหมคะ วันนี้ดิฉันบอกว่ามึงจะเอาตามความคิดของมึงหรือมึงเป็นตำรวจได้ยังไง มึงต้องเอาตามกฎหมายสิ ว่าวันนี้ตามกฎหมายแล้วเขาเป็นคนธรรมดาหรือเขาเป็นนักการเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นการมาพูดแบบนี้ดิฉันบอกว่ายิ่งทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะเลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปใหญ่ การที่คุณเนี่ยนะคะขอตำแหน่งแล้วไม่ได้ ซึ่งเป็นการขอแล้วขออีก แล้วจะเอาตำแหน่งใหญ่ๆ จะเอากระทรวงใหญ่ๆ ใครจะไปให้คุณได้นะคะ วันนี้ออกมาพูดบอกว่าห้ามเขาอภิปราย เรียกว่าเสือกเอาแต่ได้ ที่พูดด่าคนก็ด่าได้ เพราะเขาจะด่าบ้างบอกว่าไม่ได้นะ กูคนนอก มึงอ่ะคนในชัดเจน ทักษิณมึงอ่ะคนในไม่ใช่คนนอก นี่คือคนที่นะคะ เป็นวีรบุรุษเซินเจิ้นเขาพูดเอาไว้ ถามว่าวันนี้นะคะ การที่ทำไมเขาถึงไม่ให้อภิปรายนะคะ บอกว่ามึงอ่ะคนในชัดเจน มึงด่าคนอื่นได้ ใช่ ที่เขาด่าก็คืออย่างพวกมึงนี่แหละ ที่ออกมาแสลนเสลอสาระแนเรื่องของเขา และเขาไม่ได้ด่าในสภาค่ะ กูจะบอกมึงให้ ที่เขาด่าเขาก็โพสต์ แล้วเขาก็ไม่ได้ด่าอะไรรุนแรงเสียหาย เขาพูดอย่างนั้นพวกมึงร้อนตัว พวกมึงมันเป็นแบบพวกกินปูนร้อนท้อง เขาไม่ได้เอ่ยชื่อสักคำนะคะ ก็กระโดดโลดเต้นออกมางับกันงับงับงับปานอะไรเลย และกรณีของดร.ทักษิณที่เขาพูดผ่านสื่อ ไม่ได้ไปแอบซุบซิบนินทามึงด้วยซ้ำ แต่ในขณะเดียวกันมึงจะเอาเขาไปพูดในสภาเนี่ยถามว่ามึงคิดได้ยังไง สภาไม่ใช่ที่ให้มึงไปนินทาใครหรือให้ไม่ใช่ที่ที่มึงไปพูดลับหลังหรือเที่ยวได้นินทาว่าร้ายคนอื่น สภาเป็นที่ที่จะต้องเอาเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเข้าไปปรึกษากันและช่วยกันแก้ ถ้าเกิดว่าในสภามึงสามารถที่จะเอาใครเข้าไปด่าลากเอาเข้าไปด่าได้ยุบสภาเถอะค่ะหมายความว่าไม่ต้องมีสภาค่ะ
Dangerous group
มึงเข้าใจไหม คะ
that we're dealing with now.
และถูกต้องค่ะที่บอกว่ามึงอ่ะคนในชัดเจนทักษิณมึงอ่ะคนในไม่ใช่คนนอกใช่ทักษิณเป็นคนในเพราะลูกเขาเป็นนายกเขาจะเป็นคนนอกได้ยังไงที่เป็นคนนอกคือมึงค่ะ นะคะ อย่าเป็นคนที่แก่เพราะเกิดนานอย่าเป็นคนที่แก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะเกิดนานขยันหายใจก็อยู่ต่อไป ตอนที่ทักษิณเขาพูดในสภาเหรอคะเขาพูดข้างนอกผ่านสื่อ เพราะฉะนั้นวันนี้จะลากเขาเข้าไปในสภาดิฉันก็บอกว่าเอาที่มึงสบายใจค่ะ แต่คนส่วนใหญ่ก็จะถามว่าสภานี้ พวกกูใช้ภาษีประชาชนสร้างมาไว้ให้พวกมึงเนี่ยเที่ยวหลอกด่าคนเหรอ มันใช่เหรอ นะคะ เหลือยศตรงนี้ดิฉันบอกว่าเอาเก็บไว้เถอะค่ะ ทุกวันนี้นะคะบำเหน็จบำนาญทุกบาททุกสตางค์เนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีคนควักกระเป๋าค่ะเป็นภาษีประชาชนทั้งนั้น แล้ววันนี้มาพูดอะไรคะ คือดิฉันอยากจะบอกว่าองค์กรสิทธิ์หรือแม้กระทั่งนักการเมืองฝ่ายค้านหรือพวกที่มีหัวทางนี้ วันนี้จะเป็นอาจารย์หรือนักวิชาเกินหรือแม้กระทั่งสื่อสารมวลชั่ว เวลาที่คนในประเทศถูกละเมิด คำว่าทำไมดิฉันถึงพูดว่าคนในประเทศถูกละเมิดเช่นกรณีที่เราไปลงคะแนนเลือกตั้งนะคะกระเสือกกระสนดิ้นรนออกไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเพื่อให้ได้รัฐบาลที่นะมาจากการเลือกของเรา แล้วถูกยึดอำนาจพวกมึงเงียบกริบ ไม่เคยพูดกันเลย นะคะไม่รู้ว่ากลัวหรือว่าเห็นด้วยหรือว่าจริงๆแล้วพวกมึงชอบแบบนี้ ถูกยึดอำนาจพวกมึงเงียบกริบค่ะเพราะส่งอุยกูร์กลับเท่านั้นค่ะด่าประเทศว่าละเมิดสิทธิมนุษยชน สมัยก่อนตอนมีการล้อมปราบเสียชีวิต99ศพกูไม่เห็นมีใครพูดถึงสิทธิมนุษยชนของพี่น้องกูเลย แล้ววันนี้มาพูดถึงสิทธิมนุษยชนของอุยกูร์พวกมึงบ้าหรือเปล่า คือถามจริงๆเหอะนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจดหมายนั้นจะปลอมหรือไม่เนี่ยมึงไปหาหลักฐานมาค่ะไม่ใช่มาแถว่า ถ้าเกิดว่าหลักฐานกูปลอมมึงก็ไปหาหลักฐานมาเล่นงานกูสิฟ้องกูสิฟ้องเลยฟ้องเลย <laughs> นะ คือมาแถแบบนี้ดิฉันบอกว่าแล้วพวกมึงทำเพื่ออะไรกัน จดหมายปลอมหรือไม่ไปหาหลักฐานมาค่ะ ไม่ใช่มาแหกปากบอกว่าจะปลอมให้มันได้อะไรขึ้นมา แล้วก็บอกว่ามาไปเอาหลักฐานมาแสดงสิว่าเขาเต็มใจกลับจริงหรือเปล่า มึงเอาเรื่องจดหมายให้เคลียร์ก่อนค่ะว่าปลอมหรือไม่ เอามาจากไหนใครเป็นคนเขียน ส่วนทางรัฐบาลเนี่ยนะคะไม่ต้องรู้หรอก เขาไม่ต้องการรู้จากปากมึงหรอกค่ะระดับรัฐบาลเขาก็มีเรื่องเขาก็มีข้อมูลเขาก็มีอะไรของเขาอยู่ จดหมายปลอมไหมไม่รู้ แต่คนที่กำลังพูดกูในวันนี้คือมึงปลอมมาก นะคะ มึงปลอมมาก อ่ะส่วนอีกคนหนึ่งนะคะอีกระหล่ำตกรถ วันนี้เนี่ยนะคะพูดจากากันมาก ทั้งที่จริงๆแล้วดิฉันบอกว่าตัวเองก็เป็นผู้หญิงด่าลูกผู้หญิงด้วยกันทุกวันยันเช้า วันวันหนึ่งเนี่ยนะก็พูดแต่ว่าพวกมันเนี่ยนะที่จะทำนู่นนี่นั่นออกนโยบายนู่นนี่นั่นมันเพื่อเอื้อนายทุน อีควายคะดิฉันอยากจะพูดอย่างนี้ค่ะว่า ประเทศที่ไม่มีนายทุนนะคะ ก็มีแต่คอมมิวนิสต์เท่านั้นแหละค่ะอีเปรต แล้วถ้ามันไม่มีนายทุนสร้างงานหรือสร้างอะไรนู่นนี่นั่นแหละลูกหลานมึงจะไปทำงานกับใคร คือมึงจะด่านายทุนเนี่ยเพื่อกระทบนะคะกลุ่มชินมึงก็พูดเถอะ แต่มึงรู้ไหมว่ากลุ่มทุนไม่ได้มีแต่ตระกูลชินวัตร ยังมีกลุ่มทุนเยอะแยะมากมายในประเทศเนี้ยหลายตระกูล เวลาจะพูดหาอะไรนะคิดบ้าง เพราะคนเหล่านี้แหละกลุ่มทุนเหล่านี้เนี่ยที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับสื่อต่างๆ มึงไปด่าเขาอย่างนี้วันหนึ่งเขาก็ไม่เอาเงินไปสนับสนุนมึงค่ะเขาก็ไปสร้างช่องจ้างคนมาทำ นู่นนี่นั่นสร้างเพจสร้างอะไรช่องของเขาเอง แล้วก็อัดเงินกันเข้าไป โปรโมทกันเข้าไป นะคะ ยิ่ง ad กันเข้าไปไม่ต้องอาศัยพวกมึงค่ะ นะคะ คำก็นายทุนสองคำก็นายทุนรู้ว่ามึงจะกระทบถึงใคร นะคะ แต่ถ้าไม่มีนายทุนกูถามว่ามึงจ้างงานไหวไหมอะ นั่งขายเครื่องสำอางค่ะ นั่งขายครีมทาหน้าค่ะ ไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลยค่ะ คือถ้าเกิดว่าซื้อครีมมึงแล้วทาออกมาได้หน้าเหมือนมึงนี่กูไม่เอาค่ะ แจกกูกูยังไม่เอาเลยค่ะ นะคะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมขายได้ อีเปรต นะ แล้ว ต่อมานะคะ มาถึงกรณีของ <laughs> มีคนเม้นมาขอบคุณนะคะ นะ อ่ะนะคะ คือคนที่พบ คือดิฉันเคยพูดไปในคลิปที่ผ่านที่วันพฤหัสนะคะ ว่าจริงๆแล้วอุยกูร์หรือใครก็แล้วแต่แม้แต่โรฮิงญาเนี่ยที่เขาเดินทางผ่านประเทศเรามาเนี่ยก็เพื่อที่จะไปอีกประเทศหนึ่งเขาไม่ได้ตั้งใจจะอยู่ในประเทศ ซึ่งเคยคิดไหมคะว่าอยู่ดีๆทำไมถึงมีสื่อ นะคะไปพบเจอพวกเขาเข้า เพราะว่าเขาอยู่ในป่าลึกนะคะ ไม่ได้ มาเดินป้วนเปี้ยนอยู่ริมถนน นะคะ ทีนี้พอไปเจอเนี่ยนะตอนแรกเข้าใจว่าเป็นโรฮิงญา คือถ้าเป็นคนกลุ่มนั้นเนี่ยที่พบชาวอุยกูร์เนี่ย แล้วคุณเป็นคนที่ทำงานหรือมีส่วนนะคะในการทำงานให้กับ UNHCR นะคะ หรือมีความสัมพันธ์กับคนในนั้น ระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย 11 ปีแล้วเนี่ย ไม่มีปัญญาช่วยเหลือพวกเขาไปประเทศโลกที่สามได้ แถมหลังจากตอนนั้นมาก็ไม่เคยพูดถึงเลยทำเสมือนหนึ่งว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น อย่าว่าแต่มึงเลยค่ะกูยังลืมไปแล้วเลยว่ามึงไปเจอเขากลางป่าลึกอะประเด็นเนี้ย ดังนั้นเนี่ยถามว่าวันเนี้ยจะมานั่งด่า คนที่ส่งคนเหล่านี้ ขังเข้ามา 11 ปีแล้วส่งเขากลับบ้านน่ะ นะคะ ถามจริงๆเถอะถ้ามี connection ทำงานอยู่ข้างในจริงๆ ก็ส่งคนไปถามได้ แล้วทำไมจะต้องออกมาแฉแบบนี้ถ้าไม่ได้หวังผลทางการเมืองอะ ถูกต้องไหมคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้กลายเป็นจดหมายอุ้ยกูใช่ค่ะ คือมันปลอมไปหมด นะคะปลอมไปหมดเลย แล้วที่บอกว่าปลอมเนี่ยนะดิฉันก็บอกว่า เพราะคุณเองนั่นแหละทำให้คนรู้สึกว่ามันปลอมนะคะคือแถไปแถมาตอนนี้สีข้างมึงถลอกหรือยังเอายาแดงไหมเอาเบตาดีนไหม